สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บมะเขือนะคะ เดี๋ยวเก็บมะเขือหลังบ้านกันค่ะ นี่ นี่จ้ะ Be careful. No. Up.
Do it.
ดึงขึ้นสิที่รัก up. Picking up it two times. Yeah, okay. ได้แล้วค่ะ Yeah.
Yeah.
อ่ะฮะ นี่ไงโอ้ย ตายแล้วมะเขือเราตายแล้วแน่เลย
Big.
โอเคค่ะ เก็บมะเขือกันนะคะ มะเขืออยู่หลังบ้านนี่จ้ะ มะเขือเปราะ Down there is many. ข้างล่างจ้ะดูก่อนโอ้ยเยอะเลยค่ะ นี่ เยอะเลย โอเคนี่ค่ะ There, honey. There, there, there. On the left. On the left hand.
That that's a small one. There.
Honey, pick this out, please. ดูนะคะ อันนี้มันดึงยากหน่อย Ouch. Got it.
There.
เดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นอือฮึ
See?
โอ้ย
So many.
So many and so big. นี่ใหญ่มากเลยจ้ะ One, two, three. I will pull it. Ouch. Oh. Pull it. Pull, pull. Good. ดึงออกเลยค่ะมันดึงยาก
It's one, two.
โอ้ได้10 บาทแล้วจ้ะ
One more.
One more. There. นั่นแหละ เออ ดึง pull. Pull it. Oh my god. อุ๊ยโทรศัพท์ร่วง
I more.
โทรศัพท์ร่วง ดึงค่ะ ดึง pull it.
Down there
This one.
น่ะอยู่ข้างล่างเห็น ไหม
Yeah, down here.
Down to the ground ติดอยู่ที่พื้นนะคะทุกคน เราไม่ได้ทำไม้ค้ำให้เขานะ
Oh, very big one.
How big? Oh my god โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย เดี๋ยวโดนแม่ด่าไหมเนี่ย แม่จะว่าจะทำพันธุ์แม่บอก
Small, small, small.
There นี่จ้ะ ดึงค่ะ ดึงดึงอ่ะ ดูฝรั่งนะคะ ดึงดึงตายหมดเลยค่ะ
Yeah.
ตาย All die.
Honey.
It's not gonna <laughs> continue growing. ช่วยด้วยค่ะเขา ดึงของ
Ah, you did it this way.
เราหักอ่ะ
Okay.
นี่แหละนะ
It will.
ฝึกเป็นชาวสวน
It will. It will. You can leave it.
Cannot leave it. It has to take it and pick it because you broke it, you see?
You know.
Now it will <laughs> not growing anymore. ตายแล้วค่ะ
Can happen.
ไม่ผ่านนะคะเนี่ย ไม่ผ่านไม่ผ่าน
Can happen.
เป็นเขยบ้านนี้ไม่ได้อะเนี่ย <laughs> หลุดหมดเลยค่ะ คนไม่เคยเก็บก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตายละ เดี๋ยวดูก่อน มีอีกไหม Is there some more right here? ลูกเดียว Only this one, yeah.
This is a little one. Only this one.
The other one I told you pull, yeah. บอกให้ดึงไม่ดึง ดึงทีดึงแหกดึง แตก หักหมดเลยอะฮะ หักหมดเลยอ่ะ
Any?
Nothing more. อันนี้มีแต่ลูกมันนะคะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บครั้งต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะวิดีโอนี้ เดี๋ยวให้ดูฮัน No, all the eggplant. เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่ เต็มถาดเลยจ้า เต็มถาดเลยค่ะ มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่ ใหญ่ก็ใหญ่มากเลยอะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกไว้หลายเดือนแล้วนะคะ 4 เดือนแล้ว นี่ค่ะเต็มถาดเลย อันนี้ดูต้นมันนะคะ หัวเราะนะเนี่ย คุณพ่อบ้านหัวเราะ อันนี้ราก อันนี้ต้นมันค่ะ เกิดเอง เกิดเองข้างบ่อนะคะ ข้างบ่อปลา ไปแล้วค่ะวิดีโอนี้ไปกับ มะเขือนะคะ เป็นคลิปมะเขือคือคลิปเก็บมะเขือแล้วก็ ทำต้นมะเขือหักนะคะ ของคุณพ่อบ้าน <laughs> ไปแล้วค่ะวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ